อ๋อรอ เอาละครับวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า Apeirophobia นะครับนะ เออวันนี้เราก็มาอยู่กับไอตูนใจเกเรคุงอาจารย์เลยเนาะโอเค เออเราอะไรเนี่ยมันพิมพ์เขียนอะไรเนี่ย ไฮไฮ <laughs> โอเค เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับนะเลเวลนี้เป็นเลเวลที่ เออแม่งโคตรเถื่อนอะใช่ไหมตูน
ใช
เพ่ราะว่าตามนิยาย Backroom ความยาวของมันจะอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับนะ แต่ความยาวในเกมนี้เขา เขาสงสารผู้เล่นแอดมินเขาเลยให้เป็นความยาวแบบหนึ่งกิโลใช่ไหม
ไม่ถึงห้าร้อยเมตรนะ
ห้าร้อยเมตร โอเค เดี๋ยวมึงนำนะ โอเคไหม
โอเค
เออ
โอเคโอเคมาแล้วครับคาสี คาสี
ไหนว่า cutscene เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว cutscene กูยังไม่มาเลย มาแล้วมาแล้ว ดูมันอย่าเพิ่งข้ามมันอย่าเพิ่งข้าม
เกม
cutscene นะกูยังไม่อยากตาย ไอ้ตัวถ้าสมมติถ้าสมมติ entity มันไล่ตามมึงแล้วกูวิ่งตามมึงนี่มันจะเป็นอะไรไหมวะแบบแบบกูอยู่หลัง entity แล้วมันไล่ตามมึงอะ มันก็จะไล่มึงใช่ไหมอย่างเดียวใช่ไหม
มันจะไล่หมดด้วย
อ๋อ
มาแล้วไอ้เจ็ดคาสีมือเสร็จยังนี่
ที่นี่คืออะไร กูตัดผมกดตัดก่อนนะครับนะ โอเค เฮ้ยมันมาแล้วแล้วก็ตัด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  โอเค run for your life วิ่งดิครับ วิ่ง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 
ตายไม่เป็นไรนะ
มันไม่มีการหน้ามืดใช่ไหมตูน เลเวลนี้ โอเคโอ้ย อ๋อรอตูนแม่งอะไรวะเนี่ยกดตัดคลิปก่อน เอาละครับนะเมื่อกี้ผมตายโหงนะที่ผมต้องให้เพื่อนผมแบกเลเวลนี้เพราะว่า หนึ่งการที่ผมอัดคลิปในเลเวลนี้มันจะทำให้ผม lag แล้วผมก็จะ เออเออช้าๆถ้าสมมติผมไม่อัดคลิปมันจะแบบเร็วเนาะตัวเนาะถ้าไม่อัดคลิปมันจะเร็วเนาะ ใช่ไหม เกครับตอนนี้ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ใจเกเรคุงเขากำลังวิ่งไปอย่างตึงๆนะนะ โอเคหืม ตอนนี้ครับบังตูนเขาวิ่งโอ้โห วิ่งแซงทางโค้งนะครับนะ จะผ่านได้ไหมมาดูกัน โอ้โหจะถึงแล้วครับนะหืม วิ่งคุณโอ้ my god นี่มันมาแล้วไป ไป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  โอเค จะถึงยัง อือหือโคตรรุนระทึก ไป วิ่ง วิ่ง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 ไปวิ่งไป มันมาแล้ว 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 โอ้โหโอ้โหเขาจังหวะนี้ครับโคตรตึงเลยนะ อือหือ เอาอย่างไงครับอย่างไงครับจังหวะนี้ โอ้โหจะถึงแล้ว วิ่ง อ๋อยังไม่ถึงวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อือหือ โอ้โหถ้าสมมติพวกเราถ้าสมมติกูติดอยู่ใน backroom level เนี้ยจริงอ่ะกูว่ากูน่าจะตายเพราะมึงดูดิสิ่งกีดขวางโคตรเยอะเลย
เฮ้ย
อย่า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 
ข้างหน้าเอง
โอ้โหเหี้ยมันไต่กำแพงมาแล้วนะกูเห็นข้างหลัง ไป let's go ไปครับมึงเข้าไปเข้าไป ไปเลยไปเลยคนนี้เออสวย เลเวลอะไรเนี่ยจิตเดี๋ยวอ่าน cutscene level นี้ cutscene เยอะค่อนข้างเยอะเลเวลเจ็ดอะ
เด็กอีก
เลเวลนี้ไม่ค่อยมีอะไรเพราะมันไม่ได้มี entity สักนิดไม่ต้องนักไม่ต้องกลัวใช่ไหมตัวเนาะ
ใช่
เลเวลนี้ชิวๆนะครับนะแต่แต่ที่อาจจะยากหน่อยสำหรับ คนไม่มีเพื่อนเบรกก็จะยากตรงที่รหัสนี่วิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้โห อย่าตามฉันมานะ อย่า ตึงผ่านแล้ว แล้วก็มาดู cutscene ตรงนี้ครับ
คลาส
เออ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เดินขึ้นมาโอเค The The Net The Enner ใช่ไหม อะไรเนี่ยดูดิ
ใช่
Daily New นี่มันข่าวอะไรกัน อ๋อข่าวโอเค ไปไล่เวลา มันมันมัน มันไขปริศนาไงวะตูน กูเล่นแบบโคตรงงเลยจุดจุดนี้
ง่ายง่าย ไม่เข้าใจเหมือนกันอะไร
เลเวลนี้อย่าหาวิ่งแบบ The Flash นะตูนนะเอ้ยอะไรเนี่ย เพราะว่ามึงจะพาหลุดไปเลเวลสิบเอ็ดนี่สีเทาเหรอ ไม่รู้ดิอันนี้ผมงง
สีเทา
สีใหม่อะตูน
สีเทา สีเหลือง
สีเหลือง
สีเทาหนึ่ง
อืมอืมอืม
ส้มหนึ่ง หรือส้มหนึ่งเนี่ย เหลือ
ตอนกูเล่นคนเดียวเออ ไอ้สีสีม่วงสีม่วง เหลืองสอง เหลืองสองม่วงหนึ่ง
สองสอง
เหลืองสาม
เหลืองสอง
เหลืองโอ้วิ่งแบบ The Flash เอ้ยตูนตูนวิ่งแบบ The Flash ดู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  โอเคเออต่อไปก็ ม่วงม่วงม่วงเท่าไหร่ม่วงหนึ่ง เหลืองสาม แดงแดงแดงไม่ตูนแดงมันคือสีส้มแสดงว่าเออ ม่วง ม่วงหนึ่ง เหลืองสาม ม่วงหนึ่งเหลืองสามส้มหนึ่ง ใช่ไหม
สีเทาด้วย
เดี๋ยวผมจะลองนะ หนึ่งสาม ส้มหนึ่ง
สีนี้สีอะไร
ไม่ใช่หนึ่งสามหนึ่งผิดนะ
สีมานี่ก่อนมาทางนี้ก่อนนี่
มัน มันต้องแล้วนี่มันคือสีอะไรวะสีเทาเหรอ
สีอะไร
สีมันคือสีอะไร เทาไหม หนึ่งสาม
แต่ว่าในนี้มันไม่มีสีเทานะ
หนึ่งสามหนึ่งสี่ไหม หรือว่าเอารองเท้าหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง อืม
มันมีมันมีสีอยู่ไหน สีสีเทาอยู่อันไหน
สีเทาเดี๋ยวหาอยู่หาอยู่ green grey grey มันเขียนว่า grey G R E Y เห็นไหม หน้า สี่ แสดงว่ามันอยู่ที่สี่
ไหนว่ามึงเอาหมวกออกดิ
หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ไหมวะ
มึงเอาหมวกออกดิ
ข้อผิดพลาดฮะเหรอ You are complete สองหนึ่งสามสองหนึ่งสามมันก็ไม่ใช่
Yellow
เทา
Grey
แล้วสีเทามันมีอยู่จุดไหนอีกอะ
Grey ห้า
เดี๋ยวหาสีเทาก่อนครับนะ
Grey สองกับสี่
ส้มก็รู้อันนี้อันนี้ผมรู้ว่าส้มมันมีอยู่หนึ่ง
Yellow เทาหนึ่ง
ม่วงอ่ะอันนี้นี่รู้ม่วงม่วงเท่าไหร่นะ ม่วงไม่รู้หนึ่งหรือสองเนี่ยจำไม่ได้ละ
Yellow หนึ่ง
ตูนม่วงม่วงเท่าไหร่ม่วงหนึ่งนะ
เทา Yellow
โอ้ยเมื่อกี้วิ่งแบบสดๆอะไรครับนี่
ส้มหนึ่ง Yellow Yellow สอง ม่วงหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหวิ่งโคตรเร็วเลย ม่วงหนึ่งอะไรวะ
Yellow สองม่วงส้ม สี่
งงหมดแล้วงงหมดแล้วค่ะ
สี่ Yellow สอง
เออ โอ้โหดูเฟสดูเฟส ดูเฟสดูเฟ
Green
ส เออเนี่ย
ถูกถูกเนี่ยได้ได้ได้
รหัสคืออะไร
แต่สี่หนึ่งห้า ไป easy
สี่หนึ่งห้า โอเค แปดสี่หนึ่งห้า
สี่ห้า
เดี๋ยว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 
ไปเร็ว
โอเค
มาทางนี้นะครับ เลย นี่นี่ทางนี้
อืมไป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  เข้า อึ๊บอึ๊บ อืมฮะ ดำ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  เฮ้ย อยู่ไหนมาดูน อืม อื
นี่นะ
ม นี่ไงบันไดผมเจอแล้วครับ speedrun speedrun ขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้ นั่งยองนั่งยองนั่งยอง ตูนขึ้นทางนี้
ฮัลโหล
speedrun วิ่งเลยวิ่งเลยตูน ข้อท่อมันทะลุได้ไง วิ่งเลยเฮ้ยตูนโอ้โหกูเห็นบนหัวบนหัวกูมันเป็นอะไรที่มืดๆเลย นี่มันนอกแมปนี่หว่า โอเคนะนะ เราก็จะผ่านเลเวลนี้กันเป็นเป็นที่เรียบร้อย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 โอเค แล้วก็ไป
รถสีลงมาอย่างนี้
แล้วกำลังไปเนี่ย โอเคนะครับก็ผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันโอ้ my god bro อันนี้สมุดอะไรเนี่ย สมุดแดง เลเวลศูนย์คือที่กักขังพวก Entity อ๋อ มีคนหลายคนมากมายตกมาที่นี่ <laughs> โอเค แล้วก็ไปอ่านอีกเล่มหนึ่งเล่มรหัสนะครับนะ เล่มรหัสอยู่ไหนวะ อืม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  นี่ไง เล่มรหัส เนี่ยตูนของของกูมันไม่ขึ้นในนั้นน่ะ ของกูมันไม่ขึ้นอักษรอักษรอะไรขาวๆมึงอะ เนี่ยของกูของกูไม่ขึ้นนะทำไง อะตูน
ทำไมคุณไม่มีตัวตัวตัวเลข
อะไรตัวเลข
ไม่มีตัวเลข ของกูหน้าหน้าจอดำไปเลยเนี่ยเนี่ยมาแล้ว
ไม่ของมึง
สองสี่
อักษรสีขาวมึงมัน
ใจอยู่นะ
อยู่ตรง อักษรสีขาวของกูไม่มีอะตูนทำไง อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงครับหนึ่งสองสี่หนึ่งไปใส่ไปใส่ หนึ่งสองสี่หนึ่งห้าเจ็ดสองสามสามสองห้าหนึ่งหนึ่งสองสี่หนึ่งห้าเจ็ดสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งห้าเจ็ดสองสาม
ขั้นตอนต่อไป
เดี๋ยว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 กูขอใส่มั่ง มึงมึงไปดูมึงไปดูเดี๋ยวกูใส่ให้ห้าเจ็ดสองสาม ไม่ได้ไม่ได้
ห้าเจ็ดสองสาม
ใส่แล้วใส่แล้วอันต่อไปมา
สองสามห้า
อะไรนะ
สองสามห้าหนึ่ง
สองสามห้าหนึ่ง โอเคอันต่อไปไม่ได้ไม่ได้อันต่อไป
สามสองห้าหนึ่ง
สามสองห้าหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้อันต่อไป
แปด แปดแปดเก้าศูนย์
แปดแปดเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ฮะ
ใช่
อ๋อแล้วก็อันต่อไปอันนี้ไม่ได้
เก้า
เก้าเลยนะ
แปดแปดห้า
เก้าหนึ่งอะไร
แปด
เก้าหนึ่งแปดแปดห้า
เก้าแปดแปดห้า
อะไรอะไรวะ ไหนไหนไหนเอาใหม่พูดชัดๆกูไม่ได้ยิน
ห้า เจ็ดสี่
ฮะห้าเจ็ดเลยนะ
เจ็ด
เสียงอะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่เสียงไม่งเสียงเบาตึงๆ ห้าเจ็ดอะไร ห้าเจ็ดเลยแปดแปดแปดห้า
ห้าไหนพิมพ์ได้ เจ็ดสี่สามหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคโอเคเจ็ดสี่สามหนึ่งมึงไปดูใหม่มึงไปดูต่อมึงไปดูต่อเจ็ดสี่สามหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้อันต่อไปไปอันต่อไป
แป๊บ แป๊บนึงครับ
เออเออ เจ็ดสี่สามหนึ่ง อันต่อไปอะไร ขอตัดก่อนนะครับ มามามาโอเคครับผมก็มาต่อกันเลยนะครับนะ รหัสอะไรรหัสอะไร
ชิ
เจ็ดสี่สามหนึ่งผมดูไปแล้ว
ห้า
เลยนะเก้าเลยนะ เก้าอะไร
ห้าสี่ห้าหก
ห้าสี่ห้าหก โอ้ยได้ไหมวะ
ไม่ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับนะโอเคก็ทำจนถูกแล้วก็ผมกดปิดตัวนี้ก่อนโอเค เราก็ไปต่อกันเลยเลเวลแปดกันเลย ใช่ไหมตูน
จะ
มันขึ้นไม่ได้ว่ะเฮ้ย
ดีจะจะ
เออขึ้นได้แล้ว เอ้า ผมลงมาที่เดิมนี่ท่านผู้ชม
แปดนะ
อ๋อนู่นไง ผมต้องวิ่งไปตรงนู้น โอเค โอ้ ที่ไหนวะ นี่มันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะนะ ห้าสี่ห้าหกมึงใส่มึงใส่ถูกยังไง
ใส่แล้วเรา
ประตูมันเปิด ได้ไงวะ ไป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  โอเค เราก็จะผ่านกันเลเวลตรงนี้กันแล้วนะครับนะท่านผู้ชม โอเคผ่าน แล้วเลเวลแปดอะตูนผ่านไง
เฮ้ยเลย
แตะสองครั้งเพื่อข้าม
เนี่ย ทำไมมันถึงมืดจัง
ผมขอเพิ่มเสียงเพื่อนผมนะโอเคนี่ไง แตะสอง ผมจะดู cutscene ก่อนนะครับนะโอเคอะไรเนี่ยเดินกระเพกกระเพกทำหาอะไรตัวละครแล้ว อ๋อมาดูนี่
บอกแล้วนะใช่ไหมว่า อ่า chapter แปดนี่กูจะวางสายนะ
ทำไมวะ
กูจะต้องไปเล่นในห้องเพราะมันมืดมันแบบที่มืดแล้วแล้วมันสะใจกูดีก็มองเห็นไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเอ้ย มึงพูดได้เหรอ กูตัดคลิปกูจบคลิปนะวันนั้นอ่ะกูไม่กล้าเล่นนะวันนั้นอ่ะ
พูดไม่ได้เพราะ แม่กูนอน มันก็ตามกูมาดิ
ตามอยู่ตามอยู่
เดี๋ยวกูวางสายนะ วางละ
ฮะ อะไรนะ Oh my god bro ผมก็ต้องรอเพื่อนผมก่อน เนี่ยเอ้ยเนี่ยผมก็รำคาญเลยเนี่ย โอเคถอนต้องตามตามตามการเพื่อน นี่เพื่อนผมได้วางสายไปแล้วนะครับนะ เอ้า อ่ะ โอเคไหนวะ เอาหายหายหายก็หายเลยเว้ย ผมมองไม่เห็นจริงๆอ่ะครับท่านผู้ชม เพราะว่าคือทางแบบมันโคตรมืดเลยเว้ย คือผมตายอ่ะอันเหรอ คือทางแบบแม่ง มันโคตรของโคตรมืดเลยเว้ยครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้วิธีจะผ่านอ่ะ บอลแล้วดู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 มืดจัดเลย ผมต้องเปิดแสงแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยการเปิดแสง อย่างนี้มันก็ยังจะมืดอยู่ดีครับท่านผู้ชม ใช้สามชีวิต สามชีวิตซ้าย กดเกิดใหม่แล้วกัน ไม่เห็นอะไรเลย มืดเหรอครับ จะผ่านไงวะเฮ้ยเรื่องนี้ ตัดตัดตัดที่ไหมนี่ ผมขอตัดไปเลเวลเก้าก่อนนะครับนะโอเค bye งั้นนะครับผมมาต่อกันเลยนะครับนะโอเค เราจะมาเล่นเลเวลเก้าเออ ซึ่งเมื่อกี้เพื่อนผมก็แบกเช่นเคยส่วนเลเวลที่เจ็ดเอ่อผมก็ผมกับเพื่อนก็ช่วยกันเล่น นะครับนะ รอให้เจ้าของห้องเริ่มก่อน ไม่จะบอกว่ากด มันทำไมไอ้ตัวมันแบบน่าจะแบบน่าจะมองไม่เห็นอะที่มันเปิดอยู่ที่มืด เป็นไปได้ผมว่ามันเป็นไปได้มากเลยโอเค น่าน่าจะแบบ ไม่เป็นไรอาจจะรอดูคลิปผมงั้นที่ บางสายแล้วแบบ <laughs> เออผมไปไม่ค่อยถูกอะจริงๆ เอลฟิโลโฟเบียหนึ่ง เรียกว่าอะไรเนี่ยเก้า อืมโอ้เยี่ยเด้อ โอ้โหเมื่อกี้ผมจะจมน้ำตายโหงน่ะ มันคือบ้านทะเลหรือเปล่า เพราะมันเป็นน้ำอย่างเงี้ย ผมว่ามันน่าสงสัยมันน่าจะเป็นบ้านทะเล บ้านทะเลใน ในนิยายแบ็กรูมันก็บอกอยู่ที่เลเวลเจ็ด น่าจะถูกแล้วแหละมันอยู่ในเลเวลเจ็ดนะครับน่าจะโอ้ my god ขึ้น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 เว้ยเอ้ย ขึ้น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 ก่อนขึ้นก่อน โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็ขึ้นได้แล้วนะครับนะโอเคนะไปไป โอเคไปเลยนำนำ นำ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 ไปดินำไปดิ ทางแม่งอยู่ที่ไหนวะ อะไรทำไป โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาคันเนี้ย โอ้ bro สวยดีนี่นะอือหือ โอเค นี่ได้แล้วปกคลิป เนี่ย เข้าทางท่อ ตึงเกินไปไหมพี่ ถึงเวลสิบ เป็นยังไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า See you next time bye.